ครับครับขอบคุณทุกท่าน ปีนี้ครับนี่คือเราจะได้มาถึงที่ปราสาทโตสิงโตครับ เราจะได้เห็น ปรมาสิงโตที่รูปแบบศิลปะกุเลนนะครับ ที่ปราสาทนี้ คือถูกสร้างใน ตอนศตวรรษที่ 9 ในรัชสมัยของพระเจ้า ชัยวรมันที่2เวลาที่พระองค์จะขึ้นของราชสมบัติ ทำรัชกิจพิธีรัชกตราชที่เขาพนมกุเลนเสร็จเรียบร้อยพระองค์ก็ได้ ดำเนินทางเสด็จเยี่ยมเยี่ยมตรงที่เมืองเก่าคือเมืองหลวงอีสานปุระโบไพรคุกปัจจุบัน แล้วพระองค์ก็จะสั่งโปรดให้สร้างปราสาทสิงโตอันใหญ่นี้เพื่อ แสดงว่าในราชของพระองค์พระองค์จะได้เยี่ยมเยือนมาถึงท้องถิ่นนี้เป็นเมืองเก่าแก่โบราณเพื่อเอารูปแบบศิลปะรูปมนต์สุดส่งต่างๆเป็นงานก่อสร้างแต่โบราณของพระมหากษัตริย์เอาไปสร้างอยู่ที่ท้องถิ่นเสียมเรียบหรือมเหนทระบรรพัดนะครับขอบคุณครับนี่คือ การเอาดังไวมาถวายเทพคือมีกลวยมีมังคุด มีใบสีมีดอกไม้มีธูปมีเทียนไว้บูชานะครับทุกท่านครับ ชมตามอัธยาศัยนะครับ โอเคทุกท่านนะครับนี่คือได้มุมอีสานประตูเข้าด่านทิศตะวันออกของปราสาทสิงโตนะครับ คณะทุกท่านโปรดทราบนะครับปราสาทนี้คือจะมีชื่อว่าปราสาทสิงโตอยู่ในหมู่ปราสาทสมบูรณ์ไพรคุก ที่ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สองครับ มาใช้ก่อสร้างในสมัยพระเจ้าอีสานนะครับปราสาทนี้คือชื่อว่าปราสาทสิงโต อาคณะทุกท่านก็เพิ่งชมตามอัธยาศัยนะครับ โอเคครับตอนนี้คือทุกท่านได้ชม ปรมาสิงโตอยู่ที่ด่านนะครับแต่ละปราสาทจะมี ประตูเลาะ3ประตูประตูด้านทิศเหนือกับทิศตะวันตกทิศใต้ โอเค អត់ឲ្យដើរអត់ទៅយើងដើរទៅនោះវិញទៅឲ្យស្ដីឲ្យเนาะ โอเคครับทุกท่านพี่น้องนะครับนี่คือ ปราสาทที่สร้างจากอิฐที่อายุประมาณ1,000 กว่าปีนะครับ แล้วก็ทุกท่านเพิ่งชมแต่อัธยาศัยครับสิงโตนี่คือรูปแบบศิลปะกุเลน ที่ถูกโดยความโปรดปรานปราณีของพระมหากษัตริย์พระเจ้าชัยวรมันที่สองเพื่อสร้างทิศถวายเทพศาสนาฮินดู กับผมก็เฮงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านพี่น้องนะครับ ผู้มีเกียรติกรุณาทุกท่านเชิญชมวิดีโอคลิปของผมเอาไปโพสต์อยู่ในชาวแนว YouTube ชื่อ Guide Khmer Thai กรุณาทุกท่านชมเสร็จก็โปรด Subscribe ปั๊บเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่าน พี่น้องนะครับขอยินดี ปรีชาทุกท่านได้ชมวิดีโอคลิป ตรงนี้คืออยู่ใน อำเภอปราสาทสมโบจังหวัด Kampong Thom ประเทศกัมพูชาขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านพี่น้องครับได้ชมวิดีโอคลิปนี้กับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลจากกับผมไกเห็นครับกับผมมีเบอร์โทรศัพท์ 012625117 นะครับและ Telegram 012625117 แล้วก็เจอกันในวิดีโอคลิปใหม่ขอสวัสดีอำลากันขอสวัสดีนะครับ